สติกเกอร์ไลน์ Evil Hoop สติกเกอร์สำหรับนักบาสทุกวัย ตั้งแต่นักบาสหน้าใหม่จนถึงรุ่นใหญ่ที่ชอบใส่ศอก ช่วงถามมาต่อไปกับ เอ็น บี เอ Time คำถามนี้มาจากแฟนเพจทางบ้านที่ชื่อว่าคุณสันติ ซึ่งเขาถามมาว่าทำไมต้องเรียก Nick Young ว่า Swaggy P ด้วยมีที่มาอย่างไรครับโปรดชี้แจง ก่อนอื่นต้องขออธิบายนะครับว่าคำว่า swag เนี่ยมันคือศัพท์แสลงครับ ซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาใช้เรียกกันประมาณว่า เฮ้ยเท่ว่ะหรือว่าเอาไว้เรียกพวกเด็กแนวยกตัวอย่างเช่น oh man you got swag แปลว่าเฮ้ยนายเท่ว่ะเพื่อนซึ่งไอ้คำว่า Swaggy เนี่ย Nick Young เนี่ยบอกว่าเป็นชื่อเล่นที่เพื่อนๆเรียกเขาอยู่แล้วครับแต่ปัญหาคือว่าไอ้ตัว P เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนไปถาม Nick Young ว่าตัว P คืออะไร Nick Young ก็บอกว่าขอเก็บไว้เป็นความลับไว้ก่อน แต่หลังจากนั้น Nick Young ก็มาเปิดเผยที่มาของตัว P ว่ามันมีที่มาอย่างไร Nick Young เขาขอถามหน่อยครับว่าชื่อตัว P เนี่ยมายังไงครับ วันนั้นนะผมเพ้อหลับด้วยฤทธิ์กาวครับ แล้วก็ผมฝันว่าพระเจ้าเนี่ยมาหาผม เขามอบชื่อนี้ให้กับผม ผมแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยชื่อนี้มันเท่ดี แล้วก็ตัดสินใจที่จะเรียกตัวเองว่า Swaggy P ตั้งแต่นั้นมาครับ คำตอบเนี่ยอาจจะฟังดูแปลกๆไปหน่อย แต่ก็ฟังดูเป็น Nick Young ดีแหละครับ เอาเป็นว่าคำว่า Swaggy เนี่ยมันมาจากที่เพื่อนๆเรียกเขาแต่แต่ตอนแรกแล้วก็ตัว P เนี่ยเป็นชื่อที่พระเจ้ามอบให้เขามาครับทำให้ Nick Young เอามาผสมรวมกันเป็น Swaggy P ซึ่งถ้าหากว่าแปลโง่ๆแบบผมก็คงอาจจะประมาณว่าตัว P แบบเท่ๆอะไรประมาณนั้นแหละครับแหมช่างเป็นชื่อเรียกที่มีประวัติยาวนานไม่ต่างอะไรกับเรื่องเล่าของโจ๊กเกอร์เลย ทำไมแกต้องชื่อ Swaggy P ด้วยวะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาของชื่อของ Swaggy P ของ Nick Young ถ้าหากว่าใครมีอะไรสงสัยอีกสามารถถามมาได้ที่เพจ เอ็น บี เอ Time หรือว่าทางไลน์ของเรา เอ็น บี เอ Time เอฟ ซี ครับผม